ก็นั่นก็คือภาพรวมวันนี้ของรายการของเราพี่แจ๊กกี้
อืม
กับ
คู่ซี้ขยี้บอลแต่คุณมีอะไรจะให้น้องเขาเลือกอะไรยังไงคืออะไร
ใช่ มันเรามีของรางวัลมาให้อ่ะเป็น
อืมเฮ้ยทำไมเสียงกรุบกรับกรุบกรับแปลก
<laughs> นี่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  มันจะมีของรางวัลพิเศษอยู่น้องต้องจับให้ได้
แปลกๆนะคะ
ๆอืม
อ่ะเจ๊ดำช่วยกลางให้หน่อย อยู่ใกล้ๆน้องเขา
โอเค อ่ะ อันนี้ให้เลือก
สับไพ่ก่อนสับไพ่ก่อน
อืม
<laughs> สับยากซะด้วย
เอาแบบเกาเอาแบบเกาจริงไหม
เก่าจริงหรือเก่าเจ๊ง
เอาเกาจริงแหละ
<laughs> กรีดได้ไหมคะกรีด
โอ้โหไม่น่าได้ไว้ดูทรงแล้วยากอ่ะโอเค
ครับ
อันนี้ให้เลือกหนึ่งชิ้นมันจะมีตัว Secret
อ่า รางวัลพิเศษอยู่
ครับ
อยู่กับตัวปกติ
อืม
ถูกไหมใช่ไหมอย่างนั้นนะโอเคอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่
เออหนูเอาชิ้นนี้ได้ไหมน่าจะได้ใช้
อ่าชิ้นนี้ทำไมเลือกอันนี้
เนอะ
อ่ะหนึ่งชิ้นหยิบเลย
ต้องหลับตาไหมคะ
แล้วแต่แล้วแต่เลยเอาที่สะดวกหยิบอันหนึ่ง
อันนี้
โอเค
แกะแกะเลยไหมแกะเลยครับอ่าน้องชีสแกะเลย
แกะเลย
โห
อืม
ยัง
แหม
เอาหนูมาเองนะคะ
<laughs>
ตลกไหมคะ
อันนี้โป๊สุดตัวอ่ะดูดิข้างในเป็นอะไรลูก
ว้าว
อ่า
ยังไม่เห็นเลย
คือ
เฮ้ย
สวีเดนสลาตัน
เฮ้ยโอ้เป็นการ์ด
โอ้เป็นดึกเออ
โอเคเอานี่มามามาโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นี่นี่
ก็เป็นการ์ด
อืม
นี่นี่ เป็นการ์ดนี่อ่านี่นี่นี่เป็นการ์ดนี่นะ
แล้วแล้วคือมันแบบว่าต้องนูนๆอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออเออ
ใช่ไหม
อันนี้
มันมองข้างหลังแล้วมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
อ่านี่เป็นสลาตันของสวีเดนอ่ะนี่พี่
ครับ
อืม
ชิดโชว์โชว์กล้องโชว์กล้องนี้กล้องนี้อ่านี่ โอเคนี่สลาตันนะสลาตันนะ โอเคนี่คือทีมงานเตรียมไว้จะมอบให้น้องชี
อ๋อแล้ว
เออ
สนะ
ทำไมพี่ไม่ให้ตั้งแต่แรกอะคะ
ไม่ไม่ได้มันต้องลุ้นแกะลุ้นหน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคขอโทษค่ะ
แกะลุ้นหน่อยคุณรู้ไหมที่คุณพูดอยู่กับโปรดิวเซอร์นะ
อ๋อ
คุณรู้หรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
เออ
ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
เอาใหม่แก้ไขใหม่
อ๋อขอบคุณมากค่ะโหหนูแบบว่า
<laughs> อันนี้นะของของที่เขามาให้คือนี่ปุ๊บ
ขอบคุณมาก ว้าว
นี่โปรดิวเซอร์เรานี่เคยทำนางเอกร้องไห้มาแล้วนะ
จริงเหรอคะ
เฮ้ย
เออ
อ๋อเพราะแบบรักกันแล้วอกหัก
ทำไมอะคะ
ก็สั่งไงสั่งไว้สั่งให้เล่นให้ถูกอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็จะไปอย่างนั้น
อ๋อ อ้าวคุณไม่ได้บอกว่าเออเขาขโมยกระเป๋าตังค์นางเอกไม่เอา
<laughs> ทำให้ร้องไห้คือแบบด่าจนร้องไห้เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนพิธีกรได้นะคะหนูว่าง
อ๋อ
เออ
มากค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วทางที่แกเบล
เดี๋ยว อ๋อเนี่ยเกเรตเบลไง
เอามอบให้เลย
สเปอร์ไงเอ
ว้า
เ
วเวลเวล
อ
ออเอางี้เอาซาลาตันมานี่อ่ะซาลาตันมานี่อ่ะ
เวลเวลอุ้ยเบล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 
เขาให้สองคน
เอ้ยหนูเอาด้วยได้ไหม
<laughs> โอเค
อะไรเขาได้
เอาโชว์โชว์แกเบลหน่อยโชว์กล้องหน่อยแกเบลขวัญใจคุณ
แกเรตเบล
อืม
ทริง
อ่าเอาท่าดีใจแกเบลด้วย
ยังไงคะ
อ่ะ นี่ไงท่าดีใจแกเบลไม่เหรอ
อ๋อ
มันทำเยอะนะ
<laughs> อันนี้ท่าท่าหลักๆไง
มันก็เคยเลียนแบบโรนลโดก็มี
หลักๆของท่านี้
ฮะ
เออ
อันนี้ก็มี
เออ
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
อ่า โอเคอันนี้เป็นของที่ระลึก
ขอบคุณค่ะ
ที่ทีมงานเขาเตรียมมาให้กับคู่ซี้ขยี้
อ๋อ
ครับ
บอล อี พี สองพี่แจ็คกี้จ๋า
เราก็ไม่รู้ว่ารางวัลพิเศษคืออะไรนะเออ
เออเนี่ยจนมันจนมาบอกเนี่ยแหละอืม
อ่า อ่ะเขาบอกให้ขอบคุณของแต่งฉาก
อ่ะ
จากร้าน นั่นแหละ
อ่า
อันนี้เก็บกลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ตะมอย
ได้ได้เอาเอาเอากลับได้เลย
ตอยตะมอย football shirt
อ่า
เขามีเพจแล้ว
นี่เพจแล้ว
ว้าว
นี่ฮะนี่ของเขาหมดเลย
เนี่ยของตกแต่งทั้งหมดเนี่ยเสื้อเสื้ออะไรผ้าพันคอทุกอย่างก็ใครอยาก
นี่ครับ แล้วก็เนี่ย
อืม
ซื้ออยากหาก็เข้าไปได้ที่ Toytamoy football shirt
รอง มีรองเท้าปลอมด้วย
รองเท้าปลอม
โคป้าทั้งหลังหลัง
รองเท้าจริง
ปลอม ปลอมแน่นอนเชื่อพี่
รองเท้า ไม่รองเท้าเป็น
ไอ้รองนี่มันตั้งแต่พี่ยังเด็กๆเลยชีสจะไม่เกิดเลย
มันเป็นรองเท้าจริงแต่แท้หรือเปล่าอีกเรื่อง
รองเท้าจริงคือ
เออ
หนึ่ง
แต่เราใช้ปลอมแล้วกัน
แต่ใส่ได้จริง
แต่เขาเขาเก็บเขาเก็บมันมันคือคือรุ่นนี้มันดังไงโคป้ามุนเดียวนี่เป็นรองเท้ายุคเก่าอาดิดาสยุคเก่า
อ่าเขาสะสม ใช่ใช่ใช่ ยุคหกศูนย์เจ็ดศูนย์นู่นเลย
ๆอ๋
เออใช่
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
เออ
อ
ซึ่งก็ขอบคุณด้วยนะแล้วก็ไปติดตามเขาได้ด้วยเขามีเพจ
ฟุตบอลเชิ้ต
อ่า
Toytamoy ใช่ไหมอ่าฟุตบอลเชิ้ต
ตอยตะมอยฟุตบอลเชิ้ตอ่าแล้วก็ทนวยลูกหนังด้วยของเขา เขามีอีกเพจหนึ่ง
จริงด้วย
อะไรนะพี่
ทนวยลูกหนังของเขา
ธนวย
เออธนู
ทนวยมันยังไงเนี่ย
ชื่อชื่อจริงเขาชื่อธนูทวยคงควรคอยไงชื่อเขา
เออ
เฮ้ยพูดพูดเร็วมากเลย
คุณจะลองเสี่ยงไหม
เว้ย
คุณจะลองเสี่ยงพูดดูไหม
ให้น้องชี้ดีกว่า เอาเนี่ย
ยังพี่
ไม่ตัดตัดได้ไม่เป็นไร
เชื่อเจ๊นะ
อะไรวะ
แค่คิดในหัวมันก็ผิดแล้วอะ
เชื่อเชื่อเจ๊นะที่เนี้ยไม่มีตัดออก
เออ เออ
อ๋อ
ไม่มีตัดทิ้งนะ
ธนูอะไรวะ
ตัดออกอากาศ
มีตัดออกอากาศอย่างเดียว
ธนูคงอะไรวะเฮ้ย
เอออ่า อ่า
ธนงทวยคงควรคอย
เออเออโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะคุณเจเคธนูทวยคงคุณคอย
ไอ้ เออได้ ธนูโซนคงคอย
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ยเออ
เออเอ้า